ฟ้าเริ่มมืดขึ้นมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถควบคุมเรื่องฟ้าฝนได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำฝนที่ตกลงมานะครับ อาจจะมาผสมกับคอนกรีตของเรานะครับ และทำให้ strength ของตัวคอนกรีตเรานะครับลดน้อยลง สวัสดีครับ ผมช่างอู๋จากบริษัท MASTER HOME ต่อเติมฝันในแบบของคุณนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตพาคุณลูกค้าทุกท่านมารับชมสาระดีๆเกี่ยวกับงานต่อเติมบ้านกันนะครับ คอนกรีตผสมเสร็จคืออะไร และจำเป็นไหมที่เราต้องใช้คอนกรีตผสมเสร็จสำหรับงานต่อเติมบ้าน คอนกรีตผสมเสร็จก็คือคอนกรีตที่ทางโรงงานหรือแผ่นปูนได้ผสมสำเร็จรูปให้กับเราแล้ว และสามารถก่อสร้างและเทที่หน้างานได้เลย ส่วนผสมของคอนกรีตผสมเสร็จก็คือซีเมนต์หินทรายแล้วก็น้ำนะครับ ซึ่ง strength ที่ใช้สำหรับงานก่อสร้างหรืองานต่อเติมบ้านนะครับ จะมี strength ให้เลือกใช้หลาย ๆ แบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าวิศวกรที่ออกแบบและคำนวณนั้นเลือกใช้ strength ที่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วงานต่อเติมบ้านนะครับจะนิยมใช้คอนกรีตผสมเสร็จ strength อยู่ที่ 240 KSC นะครับ แต่ว่าหน้างานนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับได้เลือกใช้คอนกรีตผสมเสร็จ strength อยู่ที่ 280 KSC นะครับ ลูกค้าคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมบริษัทเราถึงเลือกใช้ strength อยู่ที่ 280 KSC นะครับ เพราะว่าเวลาทำงานก่อสร้างนะครับอาจจะเกิดปัญหาหรือปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เช่นฝนตกนะครับฟ้าเริ่มมืดขึ้นมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถควบคุมเรื่องฟ้าฝนได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำฝนที่ตกลงมานะครับอาจจะมาผสมกับคอนกรีตของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ strength เพียงแค่ 240 KSC นะครับอาจจะเกิดปัญหา strength ของตัวคอนกรีตอาจจะมีการลดลงเนื่องจากน้ำฝน เราก็เลยทำการเลือกใช้ strength ที่มากกว่า strength ที่ออกแบบไว้นะครับ ผมจะเสริมเรื่อง strength นิดนึงนะครับ strength ก็คือกำลังรับแรงอัดของตัวคอนกรีตนั่นเองที่นิยมใช้กันก็คือหน่วย KSC นะครับลูกค้านี่ครับลูกค้าบิลนะครับลูกค้าสามารถรับชมได้เลยครับว่าเราใช้ 280 KSC จริงหรือไม่นะครับ